มาวันนี้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะคะ แล้วตอนนี้ก็เตรียมตัวทำทรีทเมนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเชิญพี่ก็มาช่วยทำต้องมี
ใช่ครับสวัสดีครับเชิญครับ
ของมาช่วยทำด้วย เอ๊ะต้องใส่หมวกเลยไหม
ค่ะ
ใส่หมวกเลย
ใช่ค่ะ
ใส่หมวกรอบ
เดี๋ยวขอใส่หมวกสักครู่นะคะ ระหว่างนั้นระหว่างใส่หมวกจะอธิบายตัวสเปรย์ที่จะฉีดเดี๋ยวขอให้ดูตัวสเปรย์ที่จะฉีดนิดนึงตัวนี้
นี่ครับตัวนี้นะครับ
ชื่อตัวว่า633 ตัวนี้เป็นตัวที่เป็นไฮยาเข้มข้นเนาะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งมันจะช่วยอะไรคะ
ตัวไฮยาเข้มข้นนะคะตัวนี้นะคะเวลาเราสเปรย์บนผิวตัวนี้ค่ะจะช่วยทำให้เวลาเราเข้าเครื่องคอลลาเจนดูดซับแสงเข้าร่างกายได้ดีขึ้นและที่สำคัญค่ะสามารถนำกลับไปใช้ที่บ้านได้ตัวนี้สามารถบำรุงผิวได้ตลอดเลย
เออ
อันนี้วันนี้ก็ซื้อไปทำที่บ้านด้วยนะคะคืออันเนี้ยเดี๋ยวเราจะฉีดทั้งตัวเลยนะแต่ว่าที่จะให้ดูตอนนี้จะฉีดให้ดูแค่ตรงหน้าก่อนเพราะว่าไม่สามารถให้เห็นทั้งตัวได้นะจ๊ะใช่ไหมคะป้า
ถูกต้องครับอ่ะเลย
นะคะจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็จะเข้าเครื่องนี้ซึ่งมันดียังไง
อืม อืม
ในส่วน
ปกติเวลาเราไปทำเลเซอร์เนาะ
อืม
อาจจะได้แค่หน้าแต่อันนี้ศอกเข่าคือได้ทั้งตัวเพิ่มคอลลาเจนให้ทั้งตัวไปเลยเพื่อความเต่งตึงนะคะนั้นตอนช่วงก่อนแต่งงานนะว่าดีมาเข้าเครื่องนี้ประมาณอาทิตย์ละ 2-3 ครั้ง
ข้าพเจ้าเข้า
โอปป้าก็เข้าด้วย
ดีมาก
ตึงไปหมดหูนะ
ไม่ใช่ละ
อ๋อเหรอ
อืม
เดี๋ยวจะพ่นสเปรย์ให้ดูก่อนมันจะพ่นประมาณนี้
โอเคมาครับ
ตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะเปิดแสงให้ดูว่าเป็นอย่างไร
ค่ะ
อ่า
นะคะ
โอเคครับ
ได้เลยนะคะ
โอเคค่ะ
ขอโทษนะคะ พูดไม่ออก
อ่าพ่นที่หน้าแล้วนะครับ
นี่ ถ้าเกิดซื้อไปที่บ้านก็พ่นแบบนี้เหมือนกัน
ใช่
นะคะเสร็จปุ๊บพ่นเสร็จเนี่ยเราก็จะมาเข้าเครื่องนี้
อ่า ที่พื้นนี่จะเป็นเพลทสั่นได้นะครับนี่
ข้อดีอันหนึ่งของเครื่องนี้คือนอกจากได้ผิวเพื่อสร้างคอลลาเจนแล้วนะคะเพื่อให้เต่งตึงแล้วยังช่วยสลาย เซลลูไลท์
เซลลูไลท์เออ
<laughs> สลายเซลลูไลท์ด้วยเครื่องตัวนี้มันก็จะเป็นเครื่องสั่นๆเราแค่ยืนตรงนี้ประมาณ15นาทีต่อ session หนึ่งเนาะเท่ากับการออกกำลังกาย1ชั่วโมงบ้าบอ ปกติว่าดีมาเข้าทีก็1 plate 2 plate ไปเลยเหมือนการออกกำลังกาย2ชั่วโมงไปเลยนะคะซึ่งมันจะช่วยเรื่องผิวส้ม เรื่องเซลลูไลท์ทั้งหมดซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาของผู้หญิงแต่มันจะแบบ ง่ายดายมากด้วยเครื่องนี้เดี๋ยวลองเปิดให้ดูได้ไหม
ได้ค่ะ
เปิดว่ามันสั่นอย่างไร
เดี๋ยวเปิดแสงด้วยเลยนะคะ
แต่ตอนทำจริงๆต้องไม่ใส่อะไรเลยนะคะ
ได้ครับ เข้าใจ
แต่ตอนนี้ว่าเดี๋ยวต้องใส่ไว้ก่อนเนาะหรือยังไงดี
โอเค เอาถอดเลยป่ะจบป่ะ
<laughs> โอเคโอเค
เออดูอยากถอดแล้วกันจะถอดป่ะอ่ะมา
เดี๋ยวพี่เปิดแสงให้ด้วยนะคะ
มาเราต้องจับอันนี้ไว้เนาะ
ใช่ค่ะจับตรงนี้ไว้นิดนึงนะคะ
โอเค
ตอนนี้จะเปิดพร้อมแสงเลย เริ่มนะคะ
มันก็จะเป็นประมาณนี้
Welcome. Enjoy your Collagen BodyWave session.
โอ้โห
Please wear protective goggles,
นะ
แสงรุนแรง
place your feet on the appropriate prints, and
มาก
จริงเราต้อง ใส่แว่นนะ
firmly hold onto the handles.
แล้วเพจจะสั่นข้างล่างอย่างนี้
เราต้องใส่แว่นใช่เราลืมแว่นเราต้องใส่แว่นนะคะทุกคน
โอเค ใช่
นี่แล้วมันก็จะสั่นอย่างนี้ อยากให้ตรงไหนสั่นอ่ะ สมมติอยากให้ตรงขาสั่นเยอะๆใช่ไหมเราย่อลงหน่อย
อ่า
มันก็จะสั่นเนี่ย แขนตรงเนี้ย ท้องแขน ระริกระริกไปเลยนะคะ มันก็จะลดไปหมดทั้งตัวในทีเดียวภายใน 15 นาที แต่อย่างว่าดีเข้า2รอบ
ก็คือครึ่งชั่วโมง
ก็ครึ่งชั่วโมงใช่ค่ะ
โอเค
แบบนี้
จะเท่ากับออกกำลังกาย2 ชั่วโมงเนาะ
เดี๋ยววันนี้จะขอตัวไปเข้าก่อนนะคะ
จ้า
ได้ถอด